สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ อันนี้คือคือข้าวพี่น้องข้าวเจ้าหรือว่าข้าวสวยเฮาเนี่ยแหละพี่น้องเฮาก็หุงนะคะข้าวอันนี้เป็นข้าวที่เฮาหุงแล้วมันค่อนข้างแข็งจักหน่อยพี่น้องค่ะเฮาก็เลยสิมาเฮ็ดอย่างอื่นนะคะเฮาสิมาเฮ็ดข้าวผัดกันจ้าค่ะไปมาเบิ่งพี่น้องข้าวผัดไก่เฮ็ดเป็นสูตรนะคะ มาเบิ่งค่ะ อันนี้ก็อีกสูตรหนึ่งอันนี้น้ำมันนะคะ น้ำมันที่เขาใส่ก็เป็นน้ำมันหมูพี่น้องค่ะ ใส่ลงไปค่ะ ใส่น้ำมันหมูลงไปนะคะ น้ำมันหมูที่เราเอาไปแช่ตู้เย็นเพื่อก็สิเป็นก้อนจักหน่อยนะคะ ก้อนจักหน่อยบัดนี้เวลาเราอันเอาออกมาใส่เราต้องละลาย ละลายให้เพิ่นละลายก่อนนะคะเราก็เอาลงไป อันนี้คือกระเทียมพี่น้อง กระเทียม น้ำมันหมูที่เป็นก้อนเราก็ตักใส่นี่เลยล่ะพี่น้องนี่ตักใส่กระทะ เออ เว้ายากเว้ายากค่ะ ตักใส่กระทะนี่เลยมื้อนี้เราสิมาเฮ็ดไข่เจียว เออมันแม่นว่าไป <laughs> ว่าไปสุดสี่สมหาเนาะข่อยก็ดีเอออืมเมื่อกี้ว่าสิเฮ็ดข้าวผัดบ่ไปเฮ็ดอย่างอื่นเงืดไหลสับสนละค่ะ เอาไข่ลงไปสักสองใบพี่น้องเอ้ยใส่สองใบนี่ก็พอแห้งแล้วเนาะค่ะเนาะค่ะ ทีแรกว่าสิใส่อันเนื้อหมู เนื้อหมูเพิ่นยังบ่ได้ละลายบัดนี้โอ้กระโพดเตรียมการบ่ดีค่ะข่อยก็ผัดแบบนี้เลยพี่น้องเอ้ยจักผู้ใดผัดแบบใดดอก คนอื่นเขาเจ้าก็อาจสิผัดอันคนละแบบเนาะเฮาก็ผัดอีกแบบนี้เขาจะให้ไข่เป็นตัวพี่น้องค่ะไข่เป็นตัวนะคะ ผัดประมาณสองสามจานนี่แหละค่ะ ผัดลงไปพอแล้วล่ะนี่ก็ได้ใส่ไข่สองฟองจ้า ข้าวเหลือหน่อยนึงพี่น้อง ใส่ลงไปหมดนี่แหละโอ้อันนี้ก็ดีนะข้อความก็เข้าอีกแล้วอืมไม่กาดอยู่พี่น้องเอ้ย ใส่น้ำตาลจักหน่อยพี่น้อง ใส่บ่หลายใส่แค่ซ้อนเดียวนี่แหละค่ะน้ำตาลค่ะ อันนี้ก็สูตรไผสูตรมันเนาะค่ะเนาะพอแล้วล่ะค่ะใส่แค่นี้ล่ะเมื่อกี้นี่ก็ข้อความเข้ามาอีกพี่น้องข้อความ ข้อความอัน ให้เฮาอันโทรศัพท์เต็มอีกว่าซั่นเต็มดีเลยโทรศัพท์ข่อยพี่น้องเอ้ยข่อยก็โอ้ยข้าวนี่เวลาเฮาผัดนี่พี่น้อง ผัดให้อันกระทะมันใหม่ๆจักหน่อยมันจะมีกลิ่นหอมหอมค่ะข้าวเป็นโตเลยพี่น้องอันนี้เห็นบ่คะกระจายค่ะเฮาชอบข้าวอันออกสีดำๆจักหน่อยใส่ซีอิ๊วดำลงไปพี่น้องซีอิ๊วหวานดำนะมันก็จะเป็นสีซีอิ๊วสักหน่อยเสียงมาแล้ว เสียงเชฟกระทะมาแล้ว <laughs> ความชินพี่น้องเคาะกระทะปอกแป๊กปอกแป๊กเนาะคนเป็นพ่อครัวแม่ครัวส่วนมากจะเป็นแบบนี้เลยพี่น้องเอ้ยคนใดที่เข้าครัวดุๆค่ะผัดไปผัดมาเสียงเคาะปอกปอกแป๊กแป๊กดีหมดสังเกตเบิ่งโลดอืมแม่ครัวใหญ่มาแล้วเขาว่า <laughs> ค่ะนั่นข้าวผัดก็แล้วแหละพี่น้องสิยากหยังเฮ็ดแบบง่ายๆแต่มื้อนี้ข้าวเป็นตูดีดีกระจายดีพี่น้องค่ะผักบ่หวานดอกผักหยังก็บ่มีมื้อนี้พี่น้องเอ้ยมีแต่ไข่กับอันนี้แหละแคลงแครอทบ่ได้มีค่ะบ่ได้ซื้อใส่แต่ไข่อย่างเดียวข้าวอันเพิ่นจะแข็งจักหน่อยก็เลยต้องเอามาผัดพี่น้องค่ะมื้อนี้หุงข้าวแข็งค่ะหุงคุมื้ออยู่เด้นี่ขนาดหุงทุกมื้อข้าวยังแข็งข่อยก็งึดงึดหลายเอาแล้วแหละพี่น้องเอาแค่นี้ก่อนค่ะค่ะข้าวเป็นโตงามๆจ้ะ